Yo Bando, das aus Lengfa.
เอ้ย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 กูอยู่บน Mustang พวกกู run to the way Get the OG ละ high กัน to the day I don't give a fuck what you wanna what you say ring ring to the phone จะพา she go to away กูอยู่บน Mustang พวกกู run to the way Get the OG ละ high กัน to the day I don't give a fuck what you wanna what you say ring ring to the phone จะพา she go to away สไตล์กูไม่ trap แต่กูไม่แอ็คแต่เงินกองเป็น rack ฝากบอกเมียมึงด้วยว่าถ้า she ว่างกูชวนมาแพ็ค ตอนพวกกูนั่งพันแต่พวกเลยยำมึงเสือกนั่งแซะอ๋อเห่อลงดูดกัญชาแต่ดูดยาบ้ามึงไม่ต้องแอ็คแอ็คพวกกูซิบกันแต่ jack jack She โทรมาบอกกูแป๊บแป๊บเงียบไปน้องพี่เรียกกู daddy พวกมึงเหมือนกับ ratrat พวกกูโคตรจะ badbad เงินไหลเข้าแบบ fast fast สูบผลงานแบบแก๊สแก๊สสไตล์กูโคตรสแวกแวกไม่มีหรอกความสำเร็จมีแต่ผลงานอยู่ที่ปลายปากกา ไม่ใช่ความฝันหรอกเด็กที่กูต้องการนะคือเวลา เลิกกูไปเทียบเทียบ ถ้าไม่รู้มึงเงียบเงียบ เอากี่ตีนพวกกูเพียบเพียบ จัดเก็บมึงแบบว่าเรียบเรียบ กูอยู่บน Mustang พวกกู run to the way Get the OG ละ high กัน to the day I don't give a fuck what you wanna what you say ring ring to the phone จะพา she go to away กูอยู่บน Mustang พวกกู run to the way Get the OG ละ high กัน to the day I don't give a fuck what you wanna what you say ring ring to the phone จะพา she go to away.
ใครว่ากูแอค ไอสัตว์เจอกูได้เย็ดแม่เลือบบนหัวมึงได้เช็ดแน่ เด็กน้อยมึงโทรเรียกแม่เอาส้นตีนกูไปแดกก่อนสัตว์เหลี่ยมกับเพื่อนมึงคงถนัดเอากับกูไม่คนละหมัด เงินกูในบัญชีไม่ขาดเมียมึงมากูเย็ดไม่ขัดเคเคซิตี้ยินดีต้อนรับครับพวกกูอยู่แบบพี่น้องเย็ดเมียมึงร้องจะว่าตีสองเรียกแก๊งมึงมาแบบว่าพี่พร้อมถ้าจะเก่งแบบพี่ให้มานี่น้องมึงอย่ามาขี้คุยอย่ามาขี้ฟ้องเชิญพวกมึงดีดกูไม่รีบร้อนตัวตัวกูได้เดี๋ยวมึงเรียกร้อง